มีคลิปลงเลย ลูกค้าไม่เข้าไม่มีคลิปเลย ตอนนี้เชื่อมหัวจรวดนะฮะช่างใหญ่เชื่อมหัวจรวดอยู่ หลังจากที่ ยิงน็อตเบอร์ยี่สิบสี่นะ เชื่อมในขั้นตอน ก็มีแสงวาบๆนะ ก็รีวิวหน่อยตอนนี้เชื่อมอยู่ นะโอเค เป็นหางดำกลางนะ หางพ่วงดำกลาง รถพ่วงฮะ ไม่ออกเลยงวดนี้ เฮ้ย มาช้าไปนะสามตัวตรงเลย
แล้วคันไหนลากออกไป
ไปเอาคันนี้หรอป๋า นี่นะคันนี้
คันนี้ลากเหรอใช่เหรอ ลากได้เหรอระบบระบบลมเหมือนกันเหรอ
ไม่รู้มันเข้ากันได้แบบรู้ไม่เคย
ระบบลมมันเหมือนกันเหรอ
ผมก็ไม่รู้กัน
เอาไอ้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 ยศบอกไอ้คันนู้นเสร็จแล้วคันตะลัดอ่ะก็ไปเอาคันตะลัดมาลากมันออกไปดิ
น่าจะเหมือนกันอยู่มั้ง เออหัวหน้าเขาบอกเอาคันนี้มา
ใคร
ช่างใหญ่
ไอ้ยศอ่ะ